เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox map Blox Fruits นะครับเอาละครับ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามฝากน้องๆช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของหมัด Angel ใหม่นะครับผมที่จะเข้ามาพร้อมกับ ผลมังกร rework นั่นเองนะครับ ซึ่งมีข้อมูลหลุดออกมานะครับผมล่าสุดเลยนะครับ จากช่องนี้เลยนะครับผม บอกเลยว่าคนดูกัน1,500,000 วิวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าสามารถทำได้ยังไงนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมว่าหมัด Angel คืออะไรหมัด Angel นะครับก็คือเป็นหมัดที่ว่าหลุดออกมาตอนแอดมินนะครับรีวิวนะครับผมนะรีวิวผลไดโนเสาร์นะครับหรือว่าผลทีเร็กนั่นเองนะครับและก็นักพัฒนาได้เปิดเผยภาพหลุดออกมานะครับบางช่วงแล้วสำหรับหมัด Angel เนี่ยคาดว่าจะมาพร้อมกับผลมังกร rework ใหม่นะครับผมซึ่งมันจะเป็น quest ให้เราทำคล้ายๆกับหมัดของเผ่ากูลนะครับหรือว่าหมัดล่าสุดที่อัปเดตมาพร้อมกับผล kitsune นั่นเองนะครับโอเคครับผมอ่ะคราวนี้เรามาว่าดีกว่านะครับผมว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมนะครับที่ quest จะมาตามนี้ 10 ล้านเบลีนะครับผมโอเคของชิ้นแรกเลยนะครับเขาบอกว่าต้องใช้นะครับผมก็คือ Angel Wing นะครับซึ่ง Angel Wing ถ้าเราทำจริงๆเนี่ยเราจะต้องไปหาจากไหนนะครับผมสำหรับ Angel Wing ตัวนี้นะครับมันก็คือจุดสุดแล้วนะครับสุดยอดนะฮะของโลกหนึ่งหรือว่าจุดสูงสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตโดดเข้าไปหน่อยโอ้โดดไม่เข้าสักทีตรงนี้นะไปยากมากนะครับมันคือสถานที่ลับนะครับหรือว่าเกาะที่สูงที่สุดนะครับในเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองนะครับวันพีชภาคหนึ่งเคยดูกันหรือเปล่านะครับ God Enel นะโอเคมันก็จะแบบมีอะไรที่แบบว่า monster ที่แบบมีปีกนะครับบนชั้นนี้อย่างเช่นเจ้าแพะตัวนี้นะครับผมนะก็คือแบบเป็นแพะทหารอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะ drop จากตัวนี้นะเขาบอกนะครับลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชื่อว่า Angel Wing นั่นเองนะครับ ของพี่โก้นี่เยอะเลยยังเหลืออีกเยอะนะฮะโอเคครับ อย่างต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอะไรนะครับเขาบอกว่า Angel Heart นะครับผมนะฮะหรือว่าหัวใจของบอสแต่ว่าเท่าที่พี่โก้ดูนะครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าบอสนี้มันเป็น God Enel ใช่ป่ะมันจะ drop อะไรแล้วนะตอนนั้นจำไม่ได้แล้วโพเอาโพไปทำนะครับผมเป็นโพ V2 โพอะไรสักอย่างนี่แหละนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีแล้วกันว่ามันใช่ drop ที่ผลตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ผลตัวนี้นะ จากบอสตัวนี้หรือเปล่านะครับโอเคครับสำหรับบอสตัวนี้ก็เกิดที่เดียวกันนะครับผมนะแต่ว่าเกิดบริเวณนี้รู้สึกว่าต้องรอ30นาที on serve นะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมว่าต้องหาอะไรต่อนะครับต่อไป ที่ต้องหาต่อนะครับผมก็เป็น truck นะครับผมก็ได้จากหมีนี้นะหมีตัวนี้นี่อยู่ตรงไหนวะพี่โก้ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะหมีตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นหมีโจรสลัดอะไรประมาณนั้นนะครับผมใครเจออยู่เกาะไหนอย่าลืมเม้นบอกด้วยนะโอเคครับผมต่อไปนะฮะเป็นอะไรต่อนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเขาบอกว่าเป็นกระจกนะครับผมกระจกคาตาคุรินะครับที่เราเรียกกันนี่แหละซึ่งใครที่เคยทำเผ่า V4 ก็น่าจะคุ้นตากันอย่างดีนะครับ drop มาจากบอสคาตาคุริที่เราต้องไปตีนะครับผมมานะโดนคาตาคุรินวดไปหลายคนนะโอเคและก็ตังนะครับ1เท่าไหร่นะ10ล้านเบลีโอ้โหตังม่วงอีก 10,000นะครับและที่สำคัญคือต้องไปคุยนะครับที่เกาะแห่งท้องฟ้า ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมนะครับผมนะจากที่พี่โก้เดานะครับ มันก็มีโอกาสนะครับผมที่จะเป็นไปได้นะครับแต่สำหรับพี่โก้นะฮะพี่โก้ให้ 30% แล้วกันนะครับเพราะว่าตัง10ล้านเบลีเนี่ยฟาร์มนานโคตรนานนะ นะก็สำหรับคนที่แบบว่าเลเวลไม่ตันนะนานแต่ถ้าพี่โก้เนี่ยพี่โก้ก็ฟาร์มเจ้าไงมันก็แป๊บเดียวนะครับผมไม่น่าจะนานมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราก็มาโลกหนึ่งพอดีนะได้ข่าวว่า quest จะอยู่โลกหนึ่งนะครับสุ่มผลมาโอ้โหยังไม่จบอีกเลย <laughs> จากคลิปที่แล้วลูฟี่เกียร์5ได้หมัดยางยืดโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บผลพาดผลกันเลยต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับโลกหนึ่งว่าจะได้ผลดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่าได้ผลเกลือมาตลอดนะครับวันนี้นะครับซึ่งผลเกิดที่เกาะแมกมานะครับใครเคยมาเก็บตรงนี้บ้างแล้วได้ผลปีศาจอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวจุดเกิดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อรู้สึกว่าน่าจะอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับลองมากันดูนะครับสำหรับใครที่ไม่มีพาร์ทผลเฮ้ยโอ้โห ของดีทุกคนผลพระโอ้โห โคตรตึง หวานเจี๊ยบครับผมงานนี้บอกเลยโอ้โหได้ผลพระทีต้องโม้หน่อยนะฮะใครได้ผลอะไรบ้างนะครับในโลกหนึ่งแล้วได้ตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะ นะฮะคนอื่นๆก็จะได้ไปหากันจริงๆบนเกาะแห่งท้องฟ้าก็มีนะเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ <laughs> มีคนมาตีโอ้โหมอนมาตีเฉยนะครับโชคดีที่ไม่ drop นะ โอ้โหสุดยอดโอเค เอาแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มผลกันต่อเลยดีกว่านะครับดูดิว่าดวงจะดีแบบ double หรือเปล่านะครับผมรอบนี้โอเคมาลองดูนะฮะเปิดไป สุ่มไปครับผม ก็พอได้อยู่นะครับผมพอได้อยู่รอบนี้ ได้เป็นผล dark นะครับก็ถือว่าเป็นผลที่แบบ PVP ดีอยู่นะนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ดีมากไงไม่เหมือนผลหลักลงหลักล้านแบบผลพลงผลพระอะไรแบบนี้ไงโอเคครับผมต่อไปนะเดี๋ยวเรารอไก่จ๋ามาเก็บเลยนะครับผมสำหรับผลนี้นะครับ วันนี้ไก่จ๋าเล่นผลเพลงเฉยเลยโอ้โห ผล sound นะครับผลเสียง entertainment กันเลยทีเดียว <laughs> รอบนี้ไก่จ๋าก็ได้เลย ผลบาเรียอีกแล้วนะ แล้วเกิดบ่อยจริงนะผลแซนกับผลบาเรียนะครับที่ทะเลทรายพี่โก้มาเก็บใครได้เคยได้ผลอะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะครับและผลก็เกิดอีกแล้วนะครับวกกลับมาอีกทีนะครับที่เกาะแมกมาเดี๋ยวเราไปดูว่าที่เก่าเลยหรือเปล่านะครับผมและจะได้อะไรนะครับพอมาเก็บกับไก่จ๋านะใครเคยมาเก็บตรงนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะเฮ้ยรอบนี้เป็นผลน้ำแข็ง <laughs> เดี๋ยวเราให้ไก่จ๋าไปแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดยังไงกับหมัดใหม่บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม